เทหน้าตัก กราบสวัสดีครับผมเทหน้าตักโป๊กเกอร์พากย์ไทยวันนี้จะขอพาแฟนกีฬาโป๊กเกอร์ทุกคนนะครับไปดู action แปลกๆแหวกตำราแม้ว่า hand นี้จะเป็นการ all in flip กันครับแต่มันก็มีหลายเหตุการณ์มากที่เกิดขึ้นในช่วง preflop อ่ะเริ่มเกมมาครับ Xu Erdun ครับที่แง้มไพ่ลุ้นขึ้นมาเป็น ace king ครับเลือกที่จะ open raise ออกไปแบบปกติ 65,000 ชิปแต่มันเริ่มแปลกนี่คือพี่ Hiroyuki Noda ครับมี jack jack ตำแหน่ง hijack ด้วยโอ้โหพี่แกเล่นท่าแปลกแหวกตำราครับเลือกที่จะแค่ call ตามไปแบบดื้อๆซื่อๆเล่นเอางงกันทั้งหมดทั้งผู้บรรยายทั้งคนดูซึ่งพอ action ครับเดินมาถึง Wu Meng ครับผมตำแหน่ง cut-off มีไพ่99มีคน open มีคน call แบบนี้ประจวบเหมาะกับที่ตัวเองมีชิปค่อนข้างเยอะมากๆแบบนี้ไม่รีรอชักช้าจัดการ three-bet ออกไปเลยครับ 180,000 ชิปและพอ action วนกลับมาถึง Xu Erdun ครับผมกับไพ่ที่โหดจัดรัดคอตายแบบนี้ครับพี่แกจัดการใช้ time bank 2อันเลยครับเอามานั่งพินิจพิจารณาลำเลียงชิปตั้งชิปแล้วก็จัดการออกมา2กองใหญ่ four bet สวนออกไปไม่ใช่ 4 eve นะฮะ four bet 565,000 ชิปแล้วดูครับสิ่งที่ Hiroyuki Noda ทำกับไพ่ jack jack ของเขาครับตัดสินใจหมอบทิ้งไปให้สิ้นซากสิ้นเรื่องไม่ต้องมานั่งคิดให้ปวดหัวเสียเวลา time bank โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตร sad แต่ถ้าว่าครับความสุดของ hand นี้ไม่ได้จบเพียงเท่านี้ครับเพราะว่า Wu Meng ครับจัดการ all in เทหน้าตักสวนไปเลยครับ Xu Erdun ก็ call อย่างไวทำให้ตอนนี้ pot นี้ครับมีจำนวนชิปสูงถึง1,700,000 ชิปเข้าไปแล้วอ่ะมาดู flop เปิดออกมาครับเป็น ace jack queen ครับติดคู่ ace ตั้งแต่ flop ไปเลยอ้าว turn เปิดออกมาเป็น 10 ครับ Xu Erdun ตอนนี้พัฒนาไปเป็นอีกขั้นครับ straight เข้าไปอีกอ้าวริเวอร์8สุดท้ายก็เป็นทางฝั่ง Xu Erdun ครับเอาชนะไปได้ใน pot 1,700,000 ชิปนี้ครับโอ้โหถามจริงๆเลยนะ hand นี้ถ้าเป็นเรานะครับจะกล้าไหมที่จะแค่ call ไปเพื่อหมอบตั้งแต่ preflop แบบนี้สำหรับ combo ไพ่ที่โหดจัดๆอย่าง jack jack แต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับ hand นี้ถือว่าเป็นการหมอบแบบโคตรเทพสุดๆอย่างกระตาเห็นล่วงหน้าและถ้าเพื่อนๆชาวเทหน้าตักนะครับผมชอบ hand แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมและกลับมาพบกับเทหน้าตักโป๊กเกอร์พากย์ไทยได้ใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ